สวัสดีสองสาวค่ะ
ติดตามสองสาวคู่ซี้พังแสนรู้และพังยุ้ยสองสาวกำลังเพลิดเพลินในการกินหญ้าพอถึงเวลาก็พากันเดินขึ้นจะไปให้พ่ออาบน้ำให้โดยน้องมี่เดินนำหน้าระหว่างเดินนั้นน้องมี่สาวลุกเรียบร้อยก็ปล่อยตดใส่หน้าน้องยุ้ยที่กำลังเดินตามมาติดๆแบบเต็มๆคงต้องขอยืมคำแม่จันมาใช้ทำไมมี่เป็นช้างแบบนี้จากนั้นสองสาวก็แยกย้ายไปให้พ่ออาบน้ำให้โดยน้องมี่และน้องยุ้ยสามารถปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมและรับคำสั่งจากควานได้ดีเราไปชมคลิปความน่ารักของสองสาวกันเลยค่ะ ขอขอบคุณคลิปจากเพจศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยด้วยนะคะที่อัปเดตความคืบหน้าของพังแสนรู้และพังยุ้ยมาให้ เอฟ ซี ได้ชมกันค่ะ
สามควานสุดหล่อที่ดูแลสองสาวของเรานะคะแล้วก็กลุ่มช้างงามเมินนะคะช้างชราบริเวณด้านหน้านะคะ พี่ มิติใหม่ค่ะควานอยู่บนต้นไม้เลิศค่ะ สองสาวได้ลงเล่นน้ำสระใหญ่ไหมคะยังนะคะสองสาวจะเล่นน้ำอยู่บริเวณนี้ก่อนแหมเป็นการ ปรับพฤติกรรมให้เขาคุ้นชินก่อนนะคะช้างก็ต้องใช้เวลาปรับตัวระยะหนึ่งเลยแหละนะคะเหมือนจริงๆก็ไม่ต่างจากคนเราเท่าไหร่นะคะในการเปลี่ยนที่อยู่ใหม่เนาะเราก็ต้องใช้ระยะเวลาในการปรับตัวกับเพื่อนใหม่กลิ่นใหม่ๆอาหารใหม่ๆพื้นที่ใหม่ๆนะคะเหมือนกันนะคะ
อันนี้ลงสั้นไงไม่ได้เพราะขึ้นมาปุ๊บน้ำจะแห้งเลยสองตัว
<laughs> แรงมาก เออเขาบอกว่าสองตัวนี้ลงสระใหญ่ไม่ได้นะแม่พอลงแล้วน้ำล้นนะคะพอล้นเสร็จปุ๊บพอลุกออกจากสระก็คือน้ำหายไปเลยนะคะ <laughs> กระตุยบูบี้น้องเด้อ <laughs> นี่เห็นไหมแม่ เล่นไปเอางวงรูดมายาราบไปเพลินๆนะคะ มันจิตๆนะคะมันเพลินๆนะคะ เออมีคอมเมนต์หนึ่งเข้ามาคอมเมนต์น้องมีนาว่าแบบทำไมต้องใช้เชือกมัดน้องติดกับแม่คะกลัวเชือกบาดน้องอะไรเงี้ยทุกคนผิวหนังช้างหนามากนะคะ <laughs> แล้วเชือกที่เราใช้ค่อนข้างเส้นใหญ่เลยแหละเพราะถ้าเป็นเส้นเล็กนะคะลูกช้างดึงปึ๊กเดียวขาดเลยนะคะแม่ <laughs> อย่าว่าแต่เชือกนะคะโซ่เนี่ยถ้าไม่แข็งแรงจริงๆเอาไม่อยู่นะคะ <laughs> เออตดใส่หนึ่งตดใส่หน้าหนึ่งนะคะ
อ่านตดใส่หน้ากันเอา
<laughs> ทำไม มี่หนูตดใส่หน้าเพื่อนอย่างนี้ไม่ได้นะลูกจ่อแบบตดจ่อหน้าเลยนะคะทุกคนนะคะ เขาบอกว่าสองสาวอยู่สปาโคลนและแอลผู้ชายในวัง <laughs> วันนี้ผู้ชายไม่มาเลยแม่ผู้ชายในวังหายนะคะช่วงนี้นะคะ ตดใส่หน้าเพื่อนแบบโพนะคะงงมากไปไหนลูก
สั่งขึ้นเตี้ย เหลือทำครึ่งชั่วโมง
เหลืออีกครึ่งชั่วโมงน้องถึงจะได้ไปลูกน้องไม่ต้องรีบลูก ป้าไม่ได้มาไซโคลูกป้ามาเฉยๆนะคะ วันนี้พี่ควานจะเอาเอ่อวันนี้พี่ควานมีสองคนนะคะเราก็สบายใจเพราะว่าถ้ามีคนเดียวจะมีการเอ่อเข้าโครงการฝากลูกไว้กับแอดมินนะคะ โอ้ยสองสาวทุกคนดูความสวยงามของเขาสิ ธรรมชาติของช้างอะเราว่า สวยที่สุดอะเวลาอยู่กับพื้นสีเขียวๆ background สีเขียวๆแบบนี้แหละสวยมากนะคะว่าไม่ได้ ได้เวลาย้ายที่แล้ว เขาบอกว่ายุ้ยขมคอไหมเมื่อกี้ <laughs> เออ เขาบอกว่าถึงจะสนิทกันแค่ไหนก็ไม่ควรตดใส่เพื่อนนะคะตดอัดหน้าด้วยเมื่อกี้นะคะระยะประชิดมากนะ <laughs> ดีนะแม่ที่งวงช้างเนี่ย เอ่อปลายงวงเขาอยู่ด้านล่างนะคะแล้วเขาก็สามารถยืดงวงไปทางอื่นได้ถ้าเป็นหน้าเราเมื่อกี้เนี่ยไม่เหลือแล้วนะคะเพราะว่าจมูกของเราอยู่กลางหน้า สองสาวเพื่อนซีน่ารักมากสิบโมงครึ่งสองสาวรู้เวลาจริงๆใช่นะคะเขาจะรู้เริ่มรู้เวลาแล้วว่าอีกแป๊บนึงก็จะต้องไปแล้วนะคะ อวบมากแม่ดูต้นขาดูแบบ อยากขบนะคะ ช้างเขาเป็นสัตว์ที่รู้เวลานะทุกคน เขาจะ ยิ่งถ้าเกิดว่าเราเคยฝึกเขาให้ทำกิจกรรมเดิมๆในเวลาเดิมๆนะคะทุกวันเขาจะคุ้นชินเลยว่าเวลานี้เขาจะต้องได้ทำอะไรเวลานี้เขาจะต้องได้กลับบ้านนะคะ นี่ ใช่ต้นขาน่ากอดมากแม่ดูแบบ ความเป็น ความเป็นกลีบของเนื้อที่ปลิ้นเวลาที่เขางอขาแม่ ดูเหนียงค่ะ น่ากอดมากนะคะอยากเข้าไปฟัด เหมือนเขาจะผอมลงหน่อยปะจากตอนแรกที่มาเพราะตอนนั้นที่มาคือไม่มีคอดิ <laughs> ตอนนี้เริ่มมีคอนะคะ ช้างอยู่กับใครนิสัยเหมือนคนนั้นค่ะพี่โอชอบตดใส่หน้าเพื่อนเหรอเขาบอก <laughs> แรงมากทุกคน อย่าไปกล่าวหาพ่อโอ๊ตนะคะไม่ได้นะคะ แอดบูบี้ค่ะ <laughs> มันเคี้ยวจริงๆนะทุกคนต้องบูบี้นิดนึงเรื่องความอวบอย่างนะคะเนาะเป็นความน่ารักนะคะคิดถึงตอนทุกงองแงเรียกพ่อปิวขึ้นบ้าน หน้าจกมากทุกคนดูพุงเขาสิ ดูทางข้างดูก้น ก้นนี่คือตึงไม่รู้จะตึงยังไงแล้วนะคะผิวหนังแทบไม่มีรอยย่นเลยนะคะก้นกับโคนหางคือตึงมากนะคะ ยุยนี่คือไม่ได้กินแล้วจ้าเริ่ม เอาปัดเอาพ่นใส่ตัวต่างๆนี่ วันนี้เธอไม่คันเหรอปกติเธอขึ้นมาจากน้ำเธอจะคันกันนะ นี่ ถ้าควานอยู่เราสามารถกอดช้างได้ไหมคะถ้าพี่ควานอยู่สอบถามพี่ควานเลยว่าเชือกนี้เข้าไปกอดได้ไหมคะไปจับได้ไหมคะแน่ถ้าพี่ควานบอกว่าได้คือปลอดภัยนะคะเพราะว่าพี่ควานจะรู้จักนิสัยน้องช้างดีที่สุดเพราะว่าเขาเป็นคนที่ดูแลน้องช้างตลอดเวลาเนาะบางเชือกเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าเขาอยู่กับควานแล้วดูนิ่งนะดูเรียบร้อยน่าจะจับกอดได้แต่เขาอาจจะไม่ได้คุ้นชินกับคนภายนอกนะคะเพราะฉะนั้นการเข้าหาช้างต้องมีควานช้างอยู่ตลอดเวลาที่สำคัญต้องส่งเสียงไปก่อนแล้วก็ถามพี่ควานก่อนได้จะดีมากเลยว่าเชือกนี้จับได้ไหมคะเชือกนี้เข้าใกล้ได้ไหมคะจับได้แบบไหนแน่เล่นกับน้องยังไงถึงจะปลอดภัยนะคะอันนี้ดีที่สุดเลยนะคะ แต่ถ้าไม่มีควานอยู่ไม่แนะนำให้เข้าหาช้างเลยนะคะไม่ว่าเราจะสนิทแค่ไหนก็ตามจะสังเกตได้เลยว่าปอปอไม่เข้าใกล้นะคะถ้าไม่มีควานเนาะหรือแม้กระทั่งน้องสมศรีที่น่ารักมากๆน้องเนื้ออุ่นน่ารักมากๆสนิทกันมากเลย ก็จะไม่เข้าใกล้นะคะถ้าไม่มีควานเพราะว่าเราไม่สามารถเดาอารมณ์ช้างได้พี่ควานเป็นคนเดียวที่รู้จักนิสัยช้างดีที่สุดแค่มองตาก็รู้ใจเลยนะคะอย่างบางทีอย่างเงี้ยเรามองอ่ะด้วยความที่เราเป็นคนนอกใช่ไหมเราก็จะมองว่าช้างก็ปกตินะดูร่าเริงดีแต่พี่ควานจะบอกเลยว่าวันนี้เขาอารมณ์ไม่ค่อยดีไม่เข้าใกล้จะดีกว่าพี่ควานก็จะบอกตรงๆแบบนี้เลยนะคะอันนี้คือ ความปลอดภัยที่สุดของเรานะคะ ควานนี้ยิ่งกว่าประกันชั้นหนึ่งนะแม่ถ้าเราอยู่กับช้างนะคะอย่างปอปอเองอะทำงานในกองถ่ายเนี่ยจะค่อนข้างเสี่ยงเนาะเพราะว่ามันเป็นงานที่ไม่เป็นเวลานะคะแล้วก็บางทีน้องช้างอาจจะต้องถ่ายทำหลายเทคอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยปอปอจะบอกพี่ควานตลอดเลยว่าถ้าน้องไม่ไหวหรือน้องช้างเริ่มหงุดหงิดให้แจ้งทันทีเพื่อที่จะยุติการถ่ายทำนะคะให้น้องได้พักก่อนพักกองพักไปเลยนะคะเพราะว่าไม่อยากให้น้องช้างสะสมอารมณ์หงุดหงิดเพราะว่าการถ่ายทำหลายๆเทคน้องต้องทำ acting เดิมๆหลายๆครั้งเนี่ยบางทีเขาเบื่อหรือว่าเขาเครียดนะคะก็มีผลกับอารมณ์ของเขาและถ้าเกิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นในกองถ่ายเนี่ยคนค่อนข้างเยอะที่สำคัญก็คือนักแสดงบางคนมาจากบอลิวูดนะคะบางคนมาจากฮอลลีวูดนะคะ โด่งดังต่างๆนะคะหนูจะเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่เมืองไทยไม่ได้นะคะเราต้องดูแลเขาเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นพี่ควานแล้วก็คุณหมอเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญมากๆเลยเราต้องสังเกตอาการช้างให้ดีถ้าช้างหงุดหงิดหรือมีอาการไม่โอเคเราต้องหยุดกิจกรรมทุกอย่างเลยนะคะเพื่อให้ช้างได้พักผ่อนคลายอารมณ์ก่อนนะคะ โปรดปานให้ความรู้เรื่องช้างดีมากเลยค่ะจากคนที่ไม่เคยรู้เลยขอบพระคุณมากค่ะอุ๊ยคุณลิตเติ้ลลิลลี่เชียร์บอกว่าโปรดปานโสดนะคะจีบได้วาสูมีการเชียร์ขายของเกิดขึ้น <laughs> ว้ายนะคะขอบพระคุณมากนะคะ ตูดแม่เปี้ยมากนะคะอืม มันน่าคันมือนะทุกคนอยากจะไปฟาดสักเพี้ยหนึ่งนะคะ สองสาวคือหน้ามันเขี้ยวมาก เขาจะเดินไปเรื่อยๆแล้วนะคะ
มี มีเดินเดินแล้วหันเช็คพี่โอ๊ตเนี่ย
เออเช็คเช็คเช็คพี่โอ๊ตกับเช็คพี่เซฟ
เอ๊ะพี่พี่โอ๊ตจะว่าไหม
พ่อมายังอ่ะ <laughs> พ่อว่าไหมพ่อจะว่าเราไหมเธอ
ค่อยๆไปค่อยๆไป
ถ้าพ่อไม่ว่าก็ไปเรื่อยๆ
เดินไปนิดนึงหันขวาเช็คอี
<laughs> เออ เธอดูเขาหันไปมองพ่อเขาดิเหมือนแบบพ่อจะว่าไหมอะแก <laughs> ถ้าเราเดินไปพ่อจะว่าพ่อจะดุไหม <laughs> นี่ เออส่งเสียงส่งเสียงทุกคนส่งเสียงได้ยินเสียงพ่อยัง
นั่น
เถียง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 พี่โอ๊ต เถียงพี่โอ๊ต เสียงพี่มี่มาแล้ว สงสัยพี่มี่จะเรียกพ่อแหละพ่อได้เวลาแล้วนะ จะสิบเอ็ดโมงแล้วนะพ่อ สิบโมงสี่สิบสองแล้วนะพ่อนะคะ
จะไปอะไรไปอด
นี่ทุกคนดูเขาจกปากทักทายอยู่กับพ่อพ่อพ่อโอ๊ตแล้วก็พ่อเซฟนะคะ ดัมมี่ผมดกจ้านี่เห็นไหมทุกคนจำได้นะคะ จำที่ทรงผมนะคะถ้าวันไหนถ้าวันไหนมี่ผมร่วง แยกยากเลยนะคะทีนี้นะคะ <laughs> มาแล้วพ่อโอ๊ตกับลูกบ่าวของเขานะคะ
ยืดขวาไว้ ขวา ไป มามีมานี่ นี่ให้ลูก เฮ้ยมาขวาเฮ้ย
อ่า พ่อเซฟจะพาพี่ยุ้ยแยกไปทางโน้นนะคะส่วนพี่มี่จะแยกมาทางนี้ งงอยู่อ่ะจะให้หนูไปทางไหนกันเนี่ยพ่อ พ่อเซฟจะพาพี่ยุ้ยไปอาบน้ำใน ระเบียงชมช้างนะคะส่วนพี่มี่จะอาบน้ำบริเวณอาบตรงไหน อาบตรงนี้เหรอคะโอเคอาบตรงบริเวณบ้านเอเฟรมของเรานะคะ นี่มาถึงก็จะกินน้ำก่อนนะคะ หลังจากที่ กินหญ้ามาตั้งแต่เช้าแล้ว ตอนนี้ก็จะกินน้ำก่อน ช้างเป็นสัตว์ที่ชอบดื่มน้ำสะอาดนะทุกคน แล้วก็บางเชือกเนี่ยเราจะเห็นพฤติกรรมเวลาที่เขากินหญ้านะคะ ก็คือเขาจะใช้งวงในการม้วนหญ้าแล้วก็เอาฟาดกับขาเขาก่อนนะ ฟาดเอาทรายเอาดินออกก่อน แล้วก็ถึงจะเอาเข้าปาก บางเชือกก็ไม่ฟาดนะคะ นี่ก็แสดงถึงความแตกต่างของนิสัยช้างแต่ละเชือกที่ไม่เหมือนกันนะคะ
หาโมงมันจะ
มาลง
รักเธอแอดปอปอครูจองแล้วค่ะไปต่อแถว <laughs> ขอบพระคุณมากนะคะ
หอบลงไง
เออมันมีอะไรอยู่ใต้เอ่อใบไม้ตรงนี้ไหมนะใบไม้ลึกมาก กระต่ายมุมนี้น่ารักมากเลยอะความอ้วนแบบหืมเต่งแบบ
มาลง
นอนจะหนูนอนนอนลงไป
นอนลง นอนลง นอนลงไง
ครูต่ออยู่กี่แถวคะมีคนแซวแล้วนะคะครูต่อหลายแถวมากนะ <laughs> น้องเอกบ้างปอปอบ้างนะคะ โอ้คนสวย ขอถ่ายรูปไว้หน่อยน่ารักจังเลย อ๋อน่ารักมากเลย โอ้น่ารัก พี่หายใจแห้งมากเลย โอ้เวลาขัดใกล้ๆตาพ่อเขามีการเบาแรงด้วยนะทุกคน เออดูดินะฮะ นี่ขัดผิวส่วนอื่นก็ขัดปกตินะแต่พอใกล้ๆตาพ่อเขาจะเบาแรงขัดนะน่ารักมากเลยนะคะ การดูแลลูกสาว ดูแลลูกสาวต่างจากลูกชายไหมคะ ต่างไหมคะ <laughs> อันไหนง่ายกว่าพ่อโอ๊ตดูแลลูกสาวกับลูกชาย
สาว
ลูกสาวง่ายกว่าใช่ไหม
ใช้งานยาว
งานลูกชายงานยาวนะคะงานยาวก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะคะ โหทุกคนดูมี่เขาขดงวงน่ารักมากเลย ความอ้วนตุบตับ น่ารักมากๆนะคะ น่ารักมากๆเลย ว้าวว้าว อืม ความสดชื่นสดใส โอ้ยน้ำกระเด็นกระดอน นี่ ทุกคนหัวหน้าพี่จุ้ยยังอยู่ไหมคะเราจะไลฟ์กันถึงอ่าสี่โมงครึ่งนะคะแล้วเราก็กลับบ้านเลยนะคะวันนี้งานการไม่ทำแล้วนะคะ
ยากเลยนะเด็ดดีขนาด
เวลาช้างอาบน้ำน้ำเข้าหูเป็นอะไรไหมคะ
บ่มบ่มบ่มอ่ะ
ไม่เป็นนะคะเพราะว่าอย่างเวลาเขาลงน้ำเขาก็ลงดำน้ำเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะเห็นได้จากการที่เขาไปแสดงช้างอาบน้ำนะคะก็คือ ดำไปเลยทั้งตัวนะคะ น่าจะเหมือนเราแหละ ที่เราว่ายน้ำได้ดำน้ำได้น้ำก็เข้าหูแต่เราก็ไม่แคร์นะคะ ลุกเลยคนสวยฮึบเบี่ยงเท้าเอ้ยเอ้ยโอ้โห กว่าจะลุกได้นะคะติดพุงนะคะ สวยแล้วผิวพี่สวยแล้วค่ะโอ้โห คนสวยเนี่ย ผิวพี่สวยแล้วค่ะโอ้โห เดี๋ยวเขาก็พริบตาปิบๆน่าเอ็นดู ช้างเป็นสัตว์ที่น่ารักมากนะทุกคน อยู่กับช้างมา
หัวมา
ถ้ารวมตอนมาเป็นนักศึกษาตอนทำวิจัยก็น่าจะสิบกว่าปีแล้วนะคะ
หัวมา
ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่อยู่ใกล้เขายังแบบ ใจฟูทุกครั้งนะทุกคนไม่เปลี่ยนเลยนะคะยิ่งถ้าเห็นช้างรวมกันเยอะๆนะทุกคนมันจะแบบ มันจะหัวใจเต้นแรงนะคะบอกไม่ถูก <laughs> เรารักของเราอะเนอะ
เร็ว
<laughs> ขอให้พี่โอ๊ตบอกให้น้องบายบายให้ดูได้ไหมคะน้องบายบายน่ารักมากหมายถึงกระดกปลายงวงติ๊กติ๊กติ๊กใช่ไหม โอ้พี่นุกนะคะ นี่เขาบอกน่ารักจริงลูกสาวสวยพ่อก็เลยต้องดูแลเป็นพิเศษถูกต้องนะคะว่าที่ภริยาท่านทูตนะคะ
มานี่
เออพลเสนาเพื่อนหนึ่งนะคะ <laughs> เสนาเพื่อนหนึ่ง
มานี่
คุณนายมี่เดินมาสวยๆค่ะเชิดๆนะคะ เดินแบบชิลแบบสับ
มา
ทุกคนจะสังเกตไหมว่าช้างเดินได้นิ่งมากนะคะต่อให้เดินบนโคลนเขาก็ไม่ลื่นเหมือนเรานะคะของเรานี่จะ <laughs> มีการลื่นต่างๆจังหวะขาพลิกแพลงนะคะ สำหรับช้างเขาจะเดินนิ่งๆในการเหยียบนะคะ เพราะว่าฝ่าเท้าของช้างเนี่ยมีอวัยวะพิเศษนะคะที่หนาแล้วก็นุ่มเหมือนฟองน้ำเลยเพราะฉะนั้นเขาจะยึดเกาะพื้นได้ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้าฝนนะคะดอกยางที่พื้นเท้าของช้างก็จะมีความลึกขึ้นแบบอัตโนมัตินะคะทุกคนแน่ในช่วงหน้าร้อนหน้าหนาวดอกยางก็จะหายไปหน้าฝนดอกยางจะลึกเดี๋ยวหน้าฝนเนี่ยปอปอจะพาทุกคนมาสังเกตอีกทีนึงว่าลึกจริงหรือเปล่าแน่